ขอกราบคำว่าสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามเลยนะครับเนาะมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าห้อยก้อยได้ของใหญ่มากบ่ห้อยก้อยมื้อนี้
แม่นค่ะ
ได้ของใหญ่ของงามมากครับสวัสดีครับ โอ้ตัวแรกแข้งหมานี่ส้นสูงขนาดได้ห้อยก้อยนี่ครับ
สูง149ค่ะ
สูง149ป๊าบเป็นกล้วยหรือเป็นฮิปโปห้อยก้อยนี่
ฮิปโปใหญ่ค่ะ
โอ้ครับเอาตัวข้างนี้ห้อยก้อยห้องคมงามนะครับนี่ครับป๊าดเบิ่งครับ ป๊าดสูง149
แม่นค่ะ
พอได้รู้ว่าไอ้ตัวห้อยก้อยนี่ครับ
เป็นลูกมาละตัวหนึ่งค่ะ
โอ้ได้รู้ว่าตัวนึงนะครับเนาะเอา
ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับหอยก้อยกับเสาร์วันที่2พฤษภาคมพศ2567ที่เก้าค่ะ
โอ้ตัวแรกแข้งม้านี่ใหญ่เนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เบื้องไทยเลยครับพี่น้องส่วนสูง149
แม่นค่ะ
แหม่เอา เบิ่งครับบัดนี้เพิ่นท้องไปห้อยก้อยนี่
ท้องแล้วค่ะ
ท้องก็พอได้ห้อยก้อย
ท้องก็พอเจ้าไม่ไว้ค่ะท้องได้6 เดือนค่ะ
ท้องก็พอเจ้าใหม่นะครับเนาะป๊าด
ค่ะ
อึกหนาอึกเงี้ยงของเขาห้อยก้อย
ห้างมิมใหญ่ค่ะ
หั่งเผิงใหญ่ครับนี่ครับหั่งมีมันหั่งหน่อยครับนี่ครับหั่งเผิงใหญ่บอกเผาใหญ่เนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
กีบเล็บดีเนาะห้อยก้อยป๊าดครับแข้งขาใหญ่เบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งบอกเพิ่นน้องห้อยก้อย
กีบเล็บม่นดีค่ะ ตาแต้มแก้มกระจ้ำ
แก้มจ้ำครับนี่ครับแก้มจ้ำชัดเจนเลยครับ
หน้าเขาก็เปิดกว้างดีค่ะ
หลังปลาบูข้อบะขิงนะครับเนาะสูง149บวกลบเป็นบ่ห้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ
ป๊าดบุ้งเผาไงครับ ทองครับเจ้าไม้เดินบ่ห้อยก้อยนี่แม่พ่อถุงทองครับนี่ครับ
แม่นค่ะ
แม่นี่ เบิ้งครับนี่ครับใหญ่ครับ รับประกันทองครับ ส่วนสูง149บ่ห้อยก้อยแม่ของใหญ่ครับ
แม่นค่ะ
ใหญ่งามดีครับตัวนี้ครับ ป๊าด เบิ้งกับผมเสียให้เบิ้งคักๆนะครับพี่น้องสูง149ครับ ถ่ายงามเนาะห้อยก้อยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ถ่ายบักสมโอเงี้ยเลยครับตัวนี้ ป๊าดเบิ่งความงามครับ วันนี้ที่เด็ดเพิ่นมีอย่างแน่ห้อยก้อยบอกกันนะครับขวนดีป่ะครับห้อยก้อยมึงขวน
หวันดีค่ะ
ขวนจับดีเนาะห้อยก้อยเนาะนี่ครับเบิ่งขวนครับ
ค่ะ
ขวนงามเนาะพี่น้องนี่ขวนหาเพื่อนหาซอบขวนสองเลยครับนี่ครับขวนหนาครับนี่ขวนหลังครับพี่น้องตรงกันเลยครับ โอ้ควายตัวนี้เป็นควายแบบใดห้อยก้อยบอกคุณฟังเนี่ยอธิบายฟังหน่อยห้อยก้อยวันนี้
ตัวนี้ใหญ่ยาวค่ะอ้างลึกค่ะ
โอ้ใหญ่ยาวอ่างลึกนะครับเนาะสูง149ครับตัวนี้ครับ กีบเบ็บม่นดีครับนี่ครับ ยินว่าได้ของใหญ่มากเปิดราคาเท่าไรห้อยก้อยมานี่
เปิดไว้105,000ค่ะ
105,000เนาะครับเนาะเพิ่นจ่ายลูกตัวแรกไปได้ห้อยก้อยได้ขายไปได้ครับ
จ่ายลูกเงินแสนเลยค่ะ
ควายตัวนี้ราคาตะกี้เป็นเท่าไรห้อยก้อยนี่ นี่
สมัยตะกี้กับราคา300,000หมดละค่ะ
300,000เนาะครับควายตะกี้ป๊าดสูง149เด้อพี่น้องมึงก้มหนาก้มอ่างมึงถ่ายเลยครับพี่น้องถ่ายใหญ่ครับตัวนี้เป็นตะกี้300,000นี่ญาติกันเลยเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ตามยุคตามสมัยมันแหละครับตัวนี้ เปิดไว้150,000นั่นบ่ห้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ
ป๊าด150,000นะครับพี่น้องห้อยก้อยว่าครับพี่ครับ ของใหญ่ๆงามๆมากเหรอครับ อยากเข้ามาชมทุกคนนี่เข้ามาชมไหนห้อยก้อยนี่
บ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ป๊าดครับของใหญ่ๆงามๆครับ จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องกอบกล้วยงามเลดด้วยนะครับเด้อสิหากล้วยงามๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้นอนครับตัวนี้ครับ ผู้ใดที่กำลังมองหากล้วยแม่บอกเข่าคอกนะครับนี่ครับสูง149บวกลบท้อง6เดือนกับเจ้าไม้
แม่นค่ะ
นี่แหละครับโทรเข้ามาสอบถามกับ 0963766140 เอาจุงงุ่นเป็นมึงนะหอยก้อยห้องยางงามบ่ครับเป็นแต่เขาประกวดได้บ่ครับ ป๋อใจลูกเงินแสนบ่หอยก้อยแม่นี่
แม่นค่ะ
คุณครับยางงามนะครับยางเหยียบห้อยเก่าดีบ่พี่น้อง เป็นแต่เขาประกวดได้บ่ครับเมืองไทยครับ อ๋องามนะครับนี่ครับ นี่ครับอ๋ออ่างไงเด้อพี่น้องครับกล้วยอ่างครับ เป็นกล้วยสายใดหอยก้อยนี่
สายอุทัยค่ะ
แม่งครับเอา วันนี้มาเปิดแบงค์ยักตัวหอยก้อย
มีสองตัวค่ะมื้อนี้
โอ้วันนี้มาเปิดแบงค์2ตัวนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับพี่น้องวันที่2ของเดือนพฤษภาคม2567เนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
มาเปิดเบิ้งแบบเบิ้ง เปิดแบงค์แม่ทองครับ อ่ะไปเบิ้งแม่ที่2ตอนหอยก้อยจุงว่าพี่เฮา นี่ครับตาเตรียมแบบนี้เลยครับพี่น้องของงามๆครับ เอาดิเป็นแม่ที่2หน่อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
แม่ที่2นี่ส้นสูงหลายไปหน่อยก้อยนี่
สูง139ค่ะ
สูง139
ค่ะ
เพิ่นได้ลูกมาจากตัวก้อยนี่
สาวทองแรกค่ะ
เป็นกล้วยสาวทองแหลกนะครับเนาะฟันแท้กี่คู่ก้อย
แม่นค่ะ ฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
ฟันแท้1คู่นะครับเนาะโอ้มึงครับ นี่ครับส่วนสูง139เป็นลูกสาวพอได้ก้อยพ่อจักรมานี่
แม่นค่ะ ลูกสาวพอล้าน500,000ค่ะ
เป็นลูกสาวพอลานหาแสนนะครับแล้วโอ้ตัวนี้ก็ถ่ายดีเด้อพี่น้องครับ ถ่ายงามนะครับตัวนี้ครับมึงครับ เอาถ่ายดีครับตัวนี้ ส่วนสูง139บวกลบ
แม่นค่ะ
ท้องยักเดือนหอยก้อยนี่
ท้อง2 เดือนค่ะรับประกันท้องค่ะ
สถานะบนท้อง2 เดือนเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
รับประกันท้องบ่หอยก้อยนี่
รับประกันท้องค่ะตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
รับประกันท้องนะครับตรวจเรียบร้อยเลยครับแม่ที่2กันบ่หอยก้อยนี่เป็นลูกสาวพอลานหาแสนฟันแท้กี่คู่หอยก้อย
แม่นค่ะ ฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
ฟันแท้1คู่ห้อยเป็นว่า140กว่าเต็มหอยก้อยเต็มคราว
ถึงแน่นอนค่ะ
โอ้ถึงนี่นอนนะครับนอนนี่ครับ เอาบอก ท้องก็พอ
สร้างอุดรค่ะ
สร้างอุดรนะครับเนาะ นี่ครับ สร้างอุดรโอ้ยจะบ่ให้ลูกสูงก็เต็มหอยก้อยสร้างอุดร
สูงค่ะ
นี่ครับสร้างอุดรนะครับนี่ครับ รับประกันท้อง2 เดือนเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้งามนะครับตัวนี้ครับ เอามานี่บอกที่เด็ดเป็นหอยก้อยห้องมานี่
ตาแต้มแก้มกระจ้ำ
ครับ
หน้าเขาก็เปิดกว้าง
โอ้หน้าเขาเปิดดีตัวนี้ครับโอ้เอิกหนาวเผาเงี้ยสาวท้องแรกหน่อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
อีเบ็บมุ่นดีนะครับพี่น้อง วันนี้เปิดแบ่งปันราคาได้หอยก้อยนี่
ตัวนี้ราคาเบาๆเลยค่ะ 44,000 ค่ะ
44,000 บาทฟังมาพิษหน่อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ใครอยากได้คุ้ยเมียสาวทองแหลกนะครับเด้อโทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้องอาดบงความยาวครับพี่น้องยืนงามนะครับตัวนี้ครับสาวทองแหลกครับ ถ่ายดีครับตัวนี้ นะครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นยังไงห้อยก้อยๆตัวนี้ขนดีบ่ห้อยก้อยสี่คนมันในห้องบ่นี่
วันก็ดีนี่ค่ะ
ขวนหาบเงินหาบท่องนี้แล้วตัวนี้นะครับแล้วตัวที่สองกับขวนดีครับพี่น้องมีขวนหาบเงินหาบท่องหลังปลาบูตัวนี้ครับหลังปลาบูข้อปลาขิงกันครับตัวนี้ครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เล็บงามนะครับตัวนี้เป็นกล้วยสาวทองแหลกน้อยก้อยเนาะ
แม่นจ้า
โอ้ยืนงามบ่ครับมึงนี่ครับ ผู้ที่สุดที่สนใจอยากได้กล้วยแม่นี่มามึงใส่ห้อยก้อยนี่มาใส่นี่ครับ
มาบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้ครับยินดีต้อนรับนะครับน้องห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้งามครับตัวนี้เปิดไว้ 44,000 บาท
จ้า
ต่อรองไหนบ่ห้อยก้อยนี่
ต่อรองได้อยู่ค่ะ
ของบ่หลายเห็นบ่ห้อยก้อย
แม่นค่ะ
เปิดราคาเบาๆนะครับเนาะ นี่ครับรับประกันทองนะครับพี่น้องเด้อ กล้วยสาวทองแหลกครับเอาจูงยางมาเพิ่นมึงในห้อยก้อยเฮานี่ ครับสาวทองแหลกครับโอ้ เอาฝากช่องนี้ห้อยก้อยเฮามานี่ นี่ครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากช่อง YouTube กอล์ฟควายงามเลยได้เลยด้วยค่ะ
วันนี้มีมาเปิด2รายการน้อยก้อยเนาะแม่ทองเรื่องครูนะครับนี่ครับ
เนาะค่ะ ค่ะ
ขอกราบความว่าสวัสดีครับ